เช้านี้เราอยู่กับนี่ครับ Honda City นะฮะน้าพามาชมนะครับคันนี้ทำทั้งภายในและภายนอกนะครับ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวติดตามรับชมได้เลยนะครับคันนี้ทำการเก็บสีนะครับหรือทำสีรอบคันนั่นเองนะฮะ มาดูนะครับ สีจะด้านตรงฝากระโปรงจะไม่มีความเงาและความวาวแล้วนะครับ มีรอยขีดข่วนเราจะเห็นได้ว่าตรงนี้ฮะบริเวณนี้นะมีรอยขีดข่วนเต็มเลยนะครับ แล้วสีก็ด้านแล้วมีตำแหน่งของโดนหินกระเทาะตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ มาดูต่อที่กันชนฮะกันชนค่อนข้างจะเสียหายเยอะนะครับกันชนด้านล่าง เราจะเห็นรอยแตกตรงนี้นะครับมีรอยแตกตรงนี้นะฮะตรงนี้เดี๋ยวการเชื่อมเก็บใหม่มีรอยกระเทาะตรงนี้นะครับ แล้วก็บริเวณนี้ฮะนี่มีการขูดมานะครับ โอเค แล้วก็กระจกนะฮะกระจกมองข้าง นี่ฮะ รอยขีดเดี๋ยวทำสีทั้งคันนะครับทำสีทั้งคัน บริเวณหลังคาหนักเลยนะฮะแลกเกอร์นี่ลอกหมดแล้วนะฮะแลกเกอร์ลอกหมดแล้วรวมถึงนี่ฮะด้านข้างนะครับเสานะ นี้เป็นภายนอกนะครับมาดู ตัวสปอยเลอร์ท้ายนะสปอยเลอร์ก็เหมือนกันนะครับสีลอกหมดแล้วนะสีด้านหมด ที่มองเห็นหลังคาด้านหลังนี่ชัดเจนเลยนะครับ นี่เป็นแบบนี้ฮะ อันนี้ เก็บงานสีภายนอกนะครับรอบคัน นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะครับว่าเป็นยังไง เสร็จแล้วนะครับสำหรับ Honda City คันนี้นะครับทำสีเก็บงานรอบนอกนะครับแล้วก็รอบในนะครับหรือเรียกว่าภายนอกและภายในนั่นเองนะครับ ภายนอกนะครับ พ่นใหม่ทั้งคันนะครับพ่นใหม่ทั้งคัน มาดูนะครับนี่ฮะ ฝากระโปรงที่เคยด้านนะครับแลกเกอร์แตกเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกมองข้างนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นี่ฮะบริเวณหัวเก๋งนะครับ เนี่ยหลังคานี่นะครับ แตกด้านนะครับนี่เก็บให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีรอยแตกแล้วนะครับ ฝากระโปรงท้ายนะครับรวมถึง ตัวสปอยเลอร์นะฮะที่ มีอาการแลกเกอร์แตกนะครับก็เก็บเรียบร้อยสวยงามแบบนี้เลยนะครับ รอบนอกสวยเลยนะฮะ ทำสีรอบคันเก็บงานภายนอกครับ เหมือนใหม่เลยนะฮะเหมือนป้ายแดงเลยครับเก็บให้เรียบร้อยนะฮะทั้งคันแบบนี้ฮะ ปกติตรงนี้นะครับซ้ายขวาก็ด้านนะครับแลกเกอร์มันแตกหมดเลยฮะตรงนี้บริเวณนี้นะฮะ แลกเกอร์เขาแตกหมดเลยนะครับนี่ก็เก็บให้ใหม่เรียบร้อยเลย นะครับ ใครที่สนใจนะครับทำสีรอบคันหรือเก็บงานภายนอกรอบคัน นะครับตรงไหนที่แตกตรงไหนที่บุบนะเก็บให้เรียบร้อยนะครับก็ walk in ได้นะครับสอบถามราคากันมาตีราคาหน้าร้านได้เลยนะครับ